ระบบสุริยะคือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์เป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบ เมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านั้น หรือบริวารของดาวเคราะห์เองที่เรียกว่า ดวงจันทร์ ระบบสุริยะประกอบด้วย ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ ณ ใจกลางระบบสุริยะ เป็นพลาสมาร้อนทรงเกือบกลมสมบูรณ์ โดยมีการเคลื่อนที่พาซึ่งผลิตสนามแม่เหล็กผ่านกระบวนการไดนาโม ปัจจุบันเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านกิโลเมตร ใหญ่กว่าโลก หนึ่งร้อยเก้า เท่า และมีมวลประมาณ สามแสนสามหมื่น เท่า คิดเป็นประมาณร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดหก ของมวลทั้งหมดของระบบสุริยะ ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าหกเก้า วัน ดาวพุธมักปรากฏใกล้หรืออยู่ภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ ทำให้สังเกตเห็นได้ยากที่สุด ดาวพุธมีสภาพพื้นผิวขรุขระเนื่องจากการพุ่งชนของอุกกาบาต ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารและไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะสร้างชั้นบรรยากาศ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่สอง มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสามเท่าของดวงจันทร์ และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและดาวอังคารสองเท่าตัว ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินมีขนาดใกล้เคียงกับโลก บางครั้งเรียกว่าฝาแฝดของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ทุกดวงจะเป็นวงรี แต่วงโคจรของดาวศุกร์จัดว่าเกือบเป็นวงกลม มีความเยื้องศูนย์กลางน้อยที่สุด โลก โลกเป็นดาวเคราะห์อันดับที่สามจากดวงอาทิตย์ และเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิต โลกกำเนิดเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน และมีดวงจันทร์เป็นดาวบริวาร โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน เรียกว่าปี ซึ่งระหว่างนั้นโลกโคจรรอบแกนตัวเองประมาณ สามร้อยหกสิบหก รอบ ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์เล็กที่สุดอันดับที่สองในระบบสุริยะรองจากดาวพุธ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบาง มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคลึงกับทั้งหลุมอุกกาบาตและภูเขาไฟ หุบเขาทะเลทราย ดาวอังคารสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเป็นสีออกแดง ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ห้า และเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดีหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราเร็วสูงที่สุด เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ ทำให้มีรูปร่างแป้นเมื่อดูผ่านกล้องโทรทรรศน์ นอกจากชั้นเมฆที่ห่อหุ้มดาวพฤหัสบดี ร่องรอยที่เด่นชัดที่สุดบนดาวพฤหัสบดีคือ จุดแดงใหญ่ซึ่งเป็นพายุหมุนที่มีขนาดใหญ่กว่าโลก ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่หกจากดวงอาทิตย์ ถัดจากดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของระบบสุริยะ รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ เก้า เท่า แม้ว่าจะมีความหนาแน่นเป็นหนึ่งในแปดของโลก ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่เจ็ดในระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊ส มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร นับได้ว่ามีขนาดเป็นอันดับที่สามในระบบสุริยะ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนมีชื่อไทยว่าดาวเกตุ เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้าย มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับที่สี่รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นอันดับที่สามรองจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์